สวัสดีครับ สวัสดีอย่างหล่อนี่คือหน้าที่แท้จริงของอาจารย์คาคาชินั่นเองนะครับ <laughs> หล่อจริงเลย นะครับวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูตัวละครทั้งหมดในเกมนี้นะครับเพราะว่าในเกมเนี้ยลง DLC มาครบแล้วนั่นเองนะครับทั้งกี่ตัวประมาณ9ตัวมั้งสำหรับ DLC ที่เขาได้ลงมานะครับนั่นก็แปลว่าตัวละครทั้งหมดได้ลงไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าอนาคตนี่เขาจะลงอีกหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นบันไดนะครับว่าเขาจะลงผลิตอีกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะฮะแต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวละครทั้งหมดและการรวม DLC ด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับว่ามีกี่ตัวนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครใน Jump Force นะครับและมีตัวอะไรบ้างนะครับวันนี้อาจารย์คาคาชิจะเป็นไกด์นำทางพาท่านผู้ชมนะครับไปดูตัวละครทั้งหมดในเกมนี้เองนะครับผม <laughs> เสียงหล่อซะด้วยโอเคตัดเข้าไปข้างในก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนที่จะตัดฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเลยกันนะครับจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฝากกดกันด้วยนะจ๊ะไปตัดเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะอาจารย์คาคาชิไปตัดเข้ามาเลยเอาละครับและเราก็ตัดเข้ามาอยู่กันในเกมนะครับและนี่ก็คืออาจารย์คาคาชิตอนนี้ <laughs> เอาอีกแล้วเล่นอีกแล้วเล่นมุกเดิมแกโอเคเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคร่าวๆก็น่าจะมี20 ตัวขึ้นนะผมว่าน่าจะประมาณ20 ตัวขึ้นแล้วก็รวม DLC ทั้งหมดเลยนะครับในวันนี้แล้วเรามาดูตัวแรกเลยนะครับมาเริ่มตัวแรกของเราเป็นซุนโกคูนั่นเองนะครับในเรื่องดราก้อนบอลนั่นเองดราก้อนบอลนี่จะให้เรามาทั้ง6ตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าจะมีพวก DLC แหละมาเพิ่มมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับเป็นโกคูนะครับซุนโกคูนั่นเองที่มาจาก ดาวไซย่านั่นเองนะครับนี่ซุนโกคูต่อไปนะครับจากเรื่องดราก้อนบอลเหมือนกันเป็นเบจิต้านั่นเองนะครับจะเรียกได้ว่าเพื่อนของซุนโกคูก็ได้นะครับเรียกว่าเพื่อนเพื่อนหรือคู่แข่งดีวะน่าจะเรียกคู่แข่งไม่ได้เพราะว่าซุนโกคูชนะมาตลอด <laughs> นะครับนี่คือเบจิต้านั่นเองนะครับคนที่2เราต่อไปเป็นทรังนั่นเองลูกของเบจิต้านะครับผมสงสัยว่าทำไมมีลูกของเพื่อนพระเอกแต่ลูกของพระเอกไม่มีเฉยโกเทนโกฮังเนี่ยไม่ยอมมานะครับแต่ทรังมานั่นเองเป็นลูกของเบจิต้านั่นเองนะครับสำหรับทรังนะครับต่อไปเป็นฟิเซอร์ครับจากดราก้อนบอลเหมือนกันนะครับฟิเซอร์ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะหัวเนียนแวบเลยนะฮะแล้วก็สมจริงมากๆนะครับนี่โคตรเท่เลยนะฮะต่อไปเป็นพิโกโร่นะครับโกโร่นี่ก็นะฮะอย่างที่เราเห็นในดราก้อนบอลแซดคาคารอตเลยเหมือนกันเลยนะครับแต่จะออกแนวเป็น 4D 4 3D ออกมาหน่อยนะฮะนี่ครับออกเป็นไม่ค่อยจะเป็นการ์ตูนนะครับจะเป็นรูปปั้นขึ้นมานะครับจะดูสมจริงขึ้นนั่นเองต่อไปเป็นฟิเซอร์นะครับฟิเซอร์ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะดูจากหน้าและโคตรเท่เลยนะครับเท่ๆนะครับเขียวอือจอมพลังนั่นเองนะครับตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปก็จะหมดจากเรื่องดราก้อนบอลแล้วนะครับมันจะไป เริ่มวันพีซแล้วนั่นเองนะครับวันพีซตัวแรกของเราก็คือมังกี้ดีรูฟี่นั่นเองนะครับ ตาโตตามต้นฉบับในการ์ตูนนะครับยืนกอดอกด้วยเท่ไปเลยนะครับใครชอบการ์ตูนวันพีซนี่ต้องตามผมมาเลยนะผมชอบที่สุดแล้วในการ์ตูนนะครับในบรรดาการ์ตูนเนี่ยชอบวันพีซลองมาเป็น My Hero Academia แล้วก็นารูโตะดราก้อนบอลตามมานะครับต่อไปเป็นโรโรโนอาโซโรนั่นเองนะครับหัวมอสของเรานั่นเองใช้3ดาบนั่นเองนะครับดาบนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นดาบล่าสุดด้วยนะแต่ล่าสุดนี่อยู่ในวันโนคุนิน่าจะได้ดาบใหม่มาในอีกไม่ช้านี้นั่นเองนะครับต่อไปเป็นซันจิซันจิก็เป็นคล้ายๆกับมือซ้ายของลูฟี่เลยครับโซโลเป็นมือขวาซันจิเป็นมือซ้ายอะไรประมาณนั้นเป็นกุ๊กของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั่นเองนะครับเรียกว่าหัวอะไรนะอันนี้ผมลืมหัวสับปะรดแต่ว่า <laughs> โซโลไปเรียกว่าอะไรนะผมลืมนะครับแต่ก็เนี่ยแหละเจ้าคิ้วม้วน เรานั่นเองนะครับต่อไปเป็นอุ้ยเลยไปไกลเลย ต่อไปเป็นนี่ ชื่ออะไรนะมาเชลดีทีสนั่นเองนะครับทีสตอนนี้เห็นในตอนวานโนคุนินี่เปลี่ยนชุดไปแล้วนะนี่รู้สึกจะเป็นชุดของเขาต้นฉบับของเขานั่นเองนะครับพกเหล้าไว้ขวดหนึ่งมีปืน3กระบอกติดไว้ที่เอวนั่นเองนะครับอ้วนอ้วนยิ่งมันเจอในนี้อ้วนเข้าไปใหญ่เลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับต่อไปเป็นนี่เลยโบอาแฮนค็อกนั่นเอง อะไรเขาเรียกว่าอะไรอนาคตภรรยาของลูฟี่นั่นเองนะครับ <laughs> ภรรยาของลูฟี่ถูกแล้วนะครับนี่เลยเขามีพลังในการเขาเรียกว่าเสกใครที่หลงรักเขาเป็นหินได้แต่เสกลูฟี่ไม่ได้เพราะลูฟี่ไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่ในหัวเลยฮะ <laughs> จะเป็นราชาโจรสลัดอย่างเดียวนะครับต่อไปเป็นซาโบะนะครับหรือว่าซาโบนั่นเองเรียกได้2แบบจะเรียกแบบไหนก็ได้นะครับเป็นพี่ชายของลูฟี่พี่ชายร่วมสาบานนั่นเองนะครับซึ่งได้กินพลังผลปีศาจของเอสไปแล้วเป็นผลไฟนั่นเองนะครับแถมยังมีวิชามือมังกรอะไรของเขาอีกนะครับเท่มากเลย ต่อไปจะเข้าสู่เนื้อเรื่องของไม่ใช่เนื้อเรื่องสู่ตัวละครของนารูโตะแล้วนะครับผมนารูโตะคนแรกเลยนะครับก็เป็นนารูโตะนี่แหละ นารูโตะผมรู้สึกมีสเกลมันค่อนข้างที่จะดูตัวเล็กๆนะแต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับตอนหนุ่มๆนารูโตะนะครับตัวประมาณลูฟี่เลยปะเนี่ยดูดิซาโบสูงกว่าเยอะเลยเนี่ยโอเคเป็นนารูโตะอุซุมิกินารูโตะนั่นเองนะครับต่อไปเป็นอูจิวะซาสึเกะนั่นเองอันนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่าจริงๆแล้วเรียกอูจิฮะหรืออูจิวะนะครับแต่คนไทยส่วนใหญ่เรียกอุจิวะแต่คนญี่ปุ่นเรียกอุจิฮะอย่างนี้ปะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เป็นเพื่อนของนารูโตะนั่นเองนะครับตอนที่มีเนตรสังสาระกับเนตรวงแหวนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีบางตัวผมอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะต่อไปเป็นโอซึสกิคางูยะนั่นเองเป็นผู้ที่ได้กินผลเขาเรียกว่าทำให้มีจักระเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนดีนะฮะพอกินจักระเข้าไปผลที่เป็นจักระเข้าไปกลายเป็นคนไม่ดีขึ้นมาซะงั้นนะครับเลยกลายเป็นตัวร้ายจอมวายร้ายที่สุดนั่นเองนะครับต่อไปเป็นกาอาระนั่นเองนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเกมถึงเอากาอาระเข้ามาจริงๆผมอยากให้เอาล็อกลีเข้ามาซะมากกว่านะแต่ก็นั่นแหละครับกาอาระน่าจะเป็นตัวละครที่เด่นพอสมควรนะครับในเรื่องนารูโตะนะครับเลย Jump Force เลยนำเข้ามานั่นเองนะครับกับน้ำเต้าจะแตกหลายทีก็ไม่แตกสักทีนะฮะประมาณนี้ผู้ที่ใช้ทรายต่อไปครับอาตาเกะ ฮาตาเคะเอามันไม่ใช่ฮาตาเคะเหรอวะอาตาเกะ อาตาเกะฮาคาคาชิอย่างงี้ป่ะเมื่อก่อนเคยเข้าใจว่าฮาตาเคะอย่างงี้ป่ะวะฮาตาเคะคาคาชิไม่รู้เหมือนกันเป็นอาจารย์ของนารูโตะนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นโฮคาเงะรุ่นที่6นั่นเองมีเนตรอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ปิดไว้ทำไมก็ไม่รู้เพื่อความเท่นะต่อไปเป็นอุซึมากิโบรุโตะนั่นเองลูกชายของนารูโตะนั่นเองเนี่ยมันสมควรจะต้องเป็นลูกของพระเอกไม่ใช่เป็นเหมือนทั้งเอาลูกของเพื่อนพระเอกมา <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับเป็นโบรูโตะนั่นเองนะครับโบรูโตะก็จะออกแนวเท่ๆหน่อยนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนสนใจสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเก่งเกินไปเก่งกว่าพ่อมันเก่งกว่าลุงมันเก่งกว่าอาจารย์มันเก่งเกินไปนะครับต่อไปเป็นเอาเลยครับเข้าสู่เนื้อเรื่องของเพกาซัสแล้วนะครับตัวละครของเซนเซย่านั่นเองนะครับเซนเซย่านี่ก็จะมีให้มา2ตัวนะครับก็ตัวแรกของเรานั่นก็คือเพกาซัสเซย่านั่นเองนะครับตัวพระเอกของเรานั่นเองนะครับอันนี้ผมเคยดูตอนเด็กๆแล้วนะแต่ก็นานนานนานมาแล้วนะครับกลุ่มฮีโร่ดาวเหนืออะไรอย่างงี้ <laughs> นะครับต่อไปนะครับเป็นเพื่อนของพระเอกนั่นแหละครับนั่นก็คือมังกรชิริวซึ่งในชิริวจะคล้ายๆเทนชินฮังนะ <laughs> เอ้ยเทนชินฮังหรือเอ้ยไม่ใช่เทนชินฮังจะคล้ายๆกับหยางฉานะครับซึ่งโดนตืบตลอดโดน มีเจ็บตลอดเข้าไปหาเรื่องทีไรตัวเองนอนตลอดอะไรประมาณนี้นะครับก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องเซนเซย่านะครับต่อไปนี่มาคนเดียวเลยนะฮะ ซาเอบะเรียวนะครับรู้สึกว่าจะเริ่มมีหนังมาด้วยนะฮะมีหนังซาเอบะเรียวมาด้วยนะครับเป็นมือปืนที่โคตรเก่งโคตรเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันหนังเลยนะครับหนังมาเมื่อไหร่นี้ผมก็จะไปดูเหมือนกันนะครับผมไซบะเรียวนั่นเองต่อไปนะครับเป็นเคนชิโร่นะครับเคนชิโร่ก็ให้มาตัวเดียวเหมือนกันในเรื่องของเขานะครับในการ์ตูนของเขานะครับก็เป็นหมัดดาวเหนือนั่นเองเมื่อก่อนที่ผมเคยดูตอนเล็กเล็กเล็กมากๆโคตรเล็กเลยนะครับเขาจะมีตุ่มๆเนี่ยเป็นหลุมๆอยู่ตรงหน้าอกเป็น7รูเป็นอะไรครับแต่เขาก็ใช้หมัดดาวเหนือในการต่อสู้นั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากและการ์ตูนแบบเลือดกระฉูดมากนะฮะการ์ตูนเรื่องนี้แต่ก็มันใช้ได้เลยนะครับต่อไปนะครับเข้าสู่ในเรื่องของบีเทพมรณะแล้วนะครับคนแรกนั่นคือคุโรซากิอิจิโกะนั่นเองนะครับอิจิโกะเวอร์ชันนี้ผมไม่เคยดูอ่ะเอาจริงๆผมดูช่วงแรกๆนะครับตอนที่ยังเป็นดาบอีกแบบนึงอยู่นะฮะอันนี้รู้สึกจะเปลี่ยนไปแล้วจะเข้าสู่ตอนนึงหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเคยเห็นเพื่อนเล่าให้ฟังอยู่นะครับตั้งแต่ตอนนี้ไปผมจะเริ่มไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่แล้วไม่ได้ดูเลยนะครับสำหรับอิจิโกะที่เป็นใส่ชุดแบบนี้นะครับต่อไปเป็นอาบาราอิเลนจินะครับซึ่งตอนนี้ก็ทันอยู่ใส่ชุดเนี้ยมันก็ใส่ชุดเดิมๆเนี่ยเลนจินะครับมีแขนปีศาจออกมานั่นเองเป็นเพื่อนของพระเอกอีกแล้วนะครับคนนี้ต่อไปเป็นไอเซนโซซึเกะ ถูกแล้วโซซึเกะนะครับเป็นตัวร้ายนั่นเองเอามือพันไว้กับเก้าอี้เพื่อที่จะไม่ให้ถูกผนึกออกมาปลดผนึกออกมาไม่งั้นเขาจะร้ายกาจและไปฆ่าคนไปทั่วใช่ปะวะ อันนี้ผมมั่วนะครับท่านผู้ชมอย่าไปฟังผมมาก ต่อไปเป็น คูจิกิรูเคียนะครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับข้อมูลผมอาจจะไม่ได้มากมายนักเท่าไหร่เนี่ยนี่ก็คล้ายๆกับเพื่อนพระเอกก็เพื่อนพระเอกแหละนะครับคอยสนับสนุนอิจิโกะอยู่ตลอดเวลานะฮะลูเคียนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงที่น่ารักผมสั้นน่ารักมากใช้พลังน้ำแข็งนั่นเองนะครับใช้วิชาน้ำแข็งดาบน้ำแข็งอะไรของเขานั่นเองนะครับใช่ปะวะใช่ไหมท่านผู้ชมใช่ปะวะนั่นแหละต่อไปนะครับเข้าสู่เรื่อง Hunter x Hunter แล้วนะครับคนนี้ก็คือพระเอกของเรานั่นเองกอนฟลิกนี่ออกกอนฟิกนะครับซึ่งกอนนี้ก็นะครับใช้หมัดเป่ายิงฉุบของเขาเนี่ยแหละครับแล้วก็ใช้เลนเคนอะไรของเขาเนี่ยนะฮะนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายของเขานี่ผมจำได้อย่างดีใช้ครั้งเดียวจะตายนะครับแต่ใช้แล้วไม่ตาย <laughs> คือเขาจะโตขึ้นตัวจะโตขึ้นแล้วก็หัวผมนี่ยิ่งกว่าซุปเปอร์ไซย่า3เนี่ยยาวขึ้นไปจะทิ่มท้องฟ้าอยู่แล้วประมาณนั้นเลยนะครับต่อไปก็เป็นเพื่อนพระเอกนะครับเท่กว่าพระเอกเยอะมาก <laughs> คือคิรัวโซดิกนั่นเองนะครับคิรัวนี่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่เท่มากนะครับคล้ายๆกับซาสึเกะเลยนะใช้พลังสายฟ้านั่นเองนะครับเท่มากอ่ะผมว่าเหมือนกับซาสึเกะเลยเป็นตัวละครออกแนวเท่แล้วก็ส่วนใหญ่จะชอบมากนะครับชอบยิ่งกว่าพระเอกอีกนะส่วนใหญ่นะครับต่อไปนะครับคูราปิก้านะครับก็เพื่อนๆของพระเอกนั่นแหละคล้ายๆมือซ้ายของพระเอกนะครับคูราปิก้านะครับก็ผมจำไม่ได้แล้วคูราปิก้าว่าจริงๆแล้วใช้พลังอะไรนะแต่สังเกตจากในเกมก็ใช้โซ่จากมือเขาได้แหละและตาอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้จริงอันนี้ขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าก็ไม่ใช่ตัวร้ายแล้วกันนี่สิที่เรียกว่าตัวร้ายนั่นก็คือนี่เลยนะครับพิโซกะนะครับมอโรนั่นเองเป็นตัวร้ายในเรื่อง Hunter x Hunter นั่นเองนะครับเมื่อก่อนผมชอบมากเป็นตัวละครที่เท่มากเลยเห็นมานั่งต่อไพ่แล้วมานั่งทำตาม <laughs> ตอนเด็กๆนี่คือบ้ามากนะครับเห็นมันเอาไพ่มาต่อเรียงกันแล้วก็เฮ้ยจะทำตามบ้างแม่งทำไม่ได้สักทีอะไรประมาณนั้นนะครับเท่ดีไม่รู้จะกระเทยหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่นะครับถ้าเป็นกระเทยนี่ก็เป็นกระเทยที่เท่มากนะต่อไปเป็นเข้าสู่เรื่องของโจโจ้ภาค3ป่ะอันนี้น่าจะใช่นะครับ คูโจโจทาโร่นั่นเองนะครับคนนี้ก็เท่บอกเลยคำเดียวเท่ไม่มีอะไรเหนือคำคำนี้เท่แต่แค่มันจะเพิ่งจะมาดังเท่านั้นเองนะครับสำหรับเรื่องโจโจ้นะครับเมื่อก่อนก็มีมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้ดังเท่าเพราะมันมีพวกวันพีซอะไรมาการ์ตูนที่ดังกว่าง่ายๆนะครับแต่โจโจ้เพิ่งจะมาดังช่วงนี้นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องโจโจ้ก็ให้มา2ตัวด้วยกันนะครับนั่นก็คือดีโอเป็นตัวร้ายของโจโจ้นั่นเองนะครับเป็นเรียกแวมไพร์ป่ะนะครับเป็นแวมไพร์ลองสังเกตดีๆนะครับในเกม Jump Force ถ้าเราเลือกดีโอมานะครับด่านก็จะไม่ให้เล่นด่านสว่างเลยจะให้เล่นแค่ตอนมืดนะครับเพราะเขาเป็นแวมไพร์นั่นเองนะครับประมาณนี้ใส่ชุดเหลืองประมาณนี้สำหรับเรื่องโจโจ้นะครับมี2ตัวด้วยกันนะครับน่าจะให้มาเยอะกว่านี้นะโอเคต่อไปนะครับจากเรื่องคนเก่งฟ้าประทานรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่เคยดูแล้วนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ผมเนี่ยเคยดูทันด้วยดูไกลด้วยนะครับคนเก่งฟ้าประทานยุค 90 นะฮะใครเคยดูนี่ก็ต้องบอกเลยว่าแก่พอๆกับผม 25 26ได้แล้วนะครับคนที่ก็ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็เป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่มันมากนะครับยูสเกะเนี่ยยูสเกะก็ใช้พลังกระสุนวิญญาณเนี่ยผมชอบมากวิ่งย่างเนี่ยกระสุนวิญญาณนะครับยิงออกมาจากนิ้วนั่นเองนะครับแล้วเขาสามารถเปลี่ยนร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า3ได้ ผมเหมือนเลยนะฮะเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจนั่นเองนะครับสำหรับอูโรมิชิยูสเกะนั่นเองต่อไปเป็นตัวร้ายนะครับของในเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือโทกุโร่นั่นเองโทกุโร่คนน้องมันมีคนพี่ด้วยนะคนน้องนี่จริงๆร่างก็จะประมาณนี้เลยแต่เขาสามารถอัพขึ้นไปได้อีกเป็น 100% ร่างก็จะน่าเกลียดกว่านี้นะครับแล้วก็มีแรงสู้กับยูสเกะนั่นเองนะครับโคตรมันใครไปหาดูได้นี่บอกเลยแนะนำให้ไปดูเลยครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับคนเก่งฟ้าประทานนะครับต่อไปนะครับผมเคยดูแค่ฉบับคนแค่แวบๆแต่ดูไม่หมดฉบับการ์ตูนไม่เคยดูนะครับนั่นก็คือเคนชินนั่นเองนะฮะคือชื่อว่าเต็มๆชื่อว่าอะไรเนี่ยฮิมุระเคนชินนะครับคือเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ดูสักเท่าไหร่ดูเยอะเท่าไหร่แต่ดูไปแป๊บเดียวรู้สึกว่ามันนะฮะดูฉบับคนแสดงมันดีนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะนักดาบพเนจรอะไรนั่นใช่ไหมสำหรับเรื่องนี้ก็ให้มา2ตัวด้วยกันนะฮะเป็นตัวร้ายนะครับเป็นศัตรูของเคนชินนั่นเองนะครับชื่อว่าอะไรชิชิโอมาโคโตะนะครับพันแขนพันหน้าให้หมดเลยฟันดาบออกมาเป็นไฟนะครับอันนี้ก็พูดตามฉบับเกมนะครับเขามีท่าอะไรบ้างเนี่ยมีหลายท่าเลยดาบลับสุดท้ายเทวพูดจุติอัคคีโอ้ชื่อลายยาวมากเอาเป็นว่าเรื่องนี้ให้มา2ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วต่อไปเป็นเข้าสู่ยูกิแล้วยูกิให้มา2ตัวนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือไคบะนะครับให้มาเป็น DLC นั่นเองนะครับแต่ยูกิเนี่ยเป็นตัวละครที่มาอยู่แล้วยูกิโอก็เป็นตัวละครที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันนะครับเล่นไพ่นะครับเมื่อก่อนก็เล่นเหมือนกันนะครับเอาไพ่มา duel กันอะไรอย่างงี้นะครับมันดีนะครับมันดีสำหรับยูกิโอนะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับเท่อยู่เหมือนกันนะครับที่เปลี่ยนร่างแล้วนะอันนี้มูโตยูกินั่นเองต่อไปนะครับจากเรื่องMy Hero Academia ของเรานั่นเองการ์ตูนเรื่องนี้ผมชอบมากนะครับนั่นคือมิโดริยะอิซุกุหรือว่าเดกุของเรานั่นเองนะครับซึ่งเดกุผมว่าในเกม Jump Force ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยนะครับดูจากในการ์ตูนและในการ์ตูนค่อนข้างที่จะเท่กว่าเยอะนะครับซึ่งในเดือนหน้าหลังของปีนี้นะครับมิถุนา My Hero Academia ภาค 2 ก็จะมาแล้วนะครับมิโดริยะก็สามารถเปลี่ยนฟอร์มเป็น One for All 100% ได้แล้วด้วยนะครับซึ่งในเกมนี้ยังทำไม่ได้และยังเป็นดูเด็กๆอยู่เลยอะนะครับดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับตามนั้นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามิโดริยะก็โตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับต่อไปชื่อเรื่องว่าอะไร Black Clover ป่ะวะใช่วะผมจำไม่ได้น่าจะเป็นตัวเอกนะครับอัสตานะครับตัวละครตัวนี้ผมเห็นผ่านๆแต่ไม่เคยดูเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่น่าจะเป็นการ์ตูนที่น่าสนุกนะครับไอตัวเจ้าหนูเนี่ยมันชื่ออัสตาใช่ไหมมันสามารถเปลี่ยนร่างได้ด้วยนี่ในเกมนี้เปลี่ยนร่างได้อย่างเท่เลยนะฮะโคตรเท่เลยมีปีกด้วยนะครับเท่ๆแล้วใช้เหมือนจะใช้ไฟดำไฟดำๆด้วยใช่ไหมถ้าพูดผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมันประมาณว่านี่ไงชื่อท่าก็บอกอยู่ Max Meteorite นี่แล้วต่อไป ไดนะครับคนนี้คุ้นๆแต่ไม่เคยดูเอ้ยเหมือนจะเคยดูหรือเปล่าแต่เป็นการ์ตูนยุคเก่าเลยฮะการ์ตูนเก่ามากๆเลยครับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็นั่นแหละตามนั้นเลยครับเอาเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกันไม่พูด <laughs> ไม่พูดดีกว่าต่อไปเป็นจากเรื่องยูกิเหมือนกันนะครับนี่เลยที่ผมพูดไปไคบะเซโตะนั่นเองนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าตัวร้ายก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาก็เป็นแค่คู่ปรับกันจนหลังๆมาจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับสู้กันจนจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะสำหรับไคบะนั่นเองนะครับก็ไม่เชิงตัวร้ายอะไรหรอกนะครับถือว่าเป็นเพื่อนที่แค่อยากจะเอาชนะกันเฉยๆแค่นั้นก็พอแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นจากเรื่อง Hunter x Hunter นะครับบิสเกตครูเกอร์นั่นเองเป็นอาจารย์ของกรนั่นเองนะครับสามารถเปลี่ยนฟอร์มให้ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่ามีกล้ามนี่ไม่ได้เปลี่ยนหรอกอันนั้นเป็นร่างกายที่แท้จริงของเขานะครับ <laughs> เป็นบึกบึกไปเลยบึกบึกบึนซะเหลือเกินเนี่ยดูชื่อท่าเด็กนะครับจากตัวผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้น่ารักน่ารักกลายเป็นโอ้โหตัวเบลเลอร์กล้ามอย่างใหญ่นะครับตัวนี้ได้ข่าวว่าแฟนผมนี่ชอบเล่นมากตัวนี้โอเคต่อไปจากเรื่อง My Hero Academia ออร์ไมโตะของเราหรือว่าออร์ไมนั่นเองนะครับจากเรื่อง My Hero Academia ผมบอกเลยว่าเท่มากๆสำหรับตัวนี้นะครับแต่ณปัจจุบันออร์ไมพลัง All for One ของเขาได้หมดไปแล้วก็กลายเป็นตัวเล็กนะฮะตัวฟีบแห้งไปเลยไม่ใช่มีกล้ามแบบนี้มีกล้ามได้แค่แป๊บเดียวนะครับอะไรประมาณนั้นพอมีกล้ามนานๆแล้วเลือดออกปากนะฮะโอเคก็สรุปโดยคร่าวๆ My Hero Academia จะมีอยู่ 2-3 ตัวด้วยกันนะครับเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งเนาะให้ดูนะฮะต่อไปเป็นจอมันบูนี่แต่เป็นบูดีนะครับนี่เพิ่งเล่นกันไปเลยนะครับดราก้อนบอลซัดคาคารอตเป็นบูดีนั่นเองนะครับก็มาโผล่ในเกมนี้โดยเป็นใน DLC นั่นเองนะครับนี่เลยตัวอ้วนน่ารักจริงๆเขาน่ารักมากนะฮะแค่ให้อะไรเขากินหน่อยแล้วก็พูดจาดีๆกับเขาไม่พูดตะคอกแดกดันใส่เขาก็ไม่ทำอะไรเลยครับถึงเขาจะเก่งก็จริงแต่เขาน่ารักครับเขาไม่มีพิษมีภัยนะฮะสีชมพูน่ารักนั่นเองนะครับจอมมันบูต่อไปนะครับจาก My Hero Academia เหมือนกันนี่จะเป็นตัวสุดท้ายของ My Hero Academia เลยนะครับนั่นก็คือบาคุโกทัตสึกินั่นเองนะครับเป็นผู้ที่ใช้พลังจากมือเขาเรียกว่าใช้เหงื่อเนี่ยจากมือให้กลายเป็นระเบิดได้นั่นเองนะครับระเบิดออกจากมือนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่เท่แล้วก็เป็นเพื่อนพระเอกอีกด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคู่ปรับกันแล้วกันเพื่อน2คนนี้นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยเขาได้สู้ด้วยกันสู้แบบไม่ได้สู้ด้วยกันนะหมายถึงสู้กับศัตรูอ่ะด้วยกันแน่นอนนะครับประมาณนี้สำหรับ My Hero Academia ให้มา 3 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วต่อไปนะครับจากบีเทมรณะให้มาอีก 2 ตัวนะครับ อีกอันนี้เป็นตัวแรกก็คือฮิซึกายะโทชิโร่นั่นเองนะครับใช้พลังน้ำแข็งป่ะวะเหมือนจะโตขึ้นนะตอนบังไคแล้วอะน้ำแข็ง4โลกเนี่ยนะครับจะเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนร่างเป็นหนุ่มขึ้นไปเลย ตอนแรกผมนึกว่าเป็นผู้หญิงนะน่าจะผู้ชายใช่ไหมผู้ชายนะครับเสียงเหมือนผู้หญิงนะตัวเหมือนผู้หญิงตัดผมสั้นเนี่ยนะครับใช้พลังน้ำแข็งนั่นเองต่อไปจากนารูโตะนะครับอุจิวะมาราระนั่นเองนะครับเป็น DLC ตัวละครนี้ก็เท่เหมือนกันเคยรีวิวลงไปแล้วด้วยนะครับพัดก็มีพัดด้วยนะรู้สึกว่าจะเป็นตอนคืนชีพด้วยนะครับรู้สึกว่าตาจะเป็นสังสาระทั้งสองข้างเลยใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดขออภัยด้วยนะถ้าจำผิดอะนะครับโอเคตัวต่อไปจากบีทเทพมรณะเหมือนกันรู้สึกจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วบีทนี่ให้มาประมาณ6ตัวนะถ้ารวมแล้วถ้าจำไม่ผิดกิมจอแจ็คแจ็คนั่นเองนะครับกิมจอนี่เป็นตัวร้ายกาจมากๆครับแถมยังเป็นเท่ด้วยนะแถมยังเท่ด้วยนะบอกเลยตอนบังไคออกมานี่โคตรเท่เลยนะครับเป็นเหมือนจะออกแนวหมาจิ้งจอกแข็งหน่อยนะฮะเท่ดีเท่ดีตัวนี้ตอนเล่นก็เท่นะครับตอนเอาไปเล่นในเกมเนี่ยเท่มากเลยแล้วต่อไปจากวันพีซทอฟาก้าลอนั่นเองหรือว่าทอฟาก้าดีลอจริงๆมีดีไม่ด้วยไม่ใช่เหรอนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จำได้นะว่าในการ์ตูนพูดว่าดีนะครับมีชื่อด้วยขึ้นว่าดีลอนี่ก็เป็นพันธมิตรนะครับของ ลูฟี่นั่นเองนะครับเป็นพันธมิตรกับลูฟี่นั่นเองนะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนั่นเองนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวาโนคุนินะครับกำลังวุ่นวายกับไคโดเลยนะฮะลูฟี่ก็โดนจับไปนะครับเอาใจช่วยลูฟี่ด้วยแล้วกันนะครับก่อนที่จะเข้าสู่วันพีซวอริเออร์4ให้เราไปเล่นกันนั่นเองนะครับผมคิดว่าเกมออกมาเนื้อเรื่องก็น่าจะไปไกลแล้วนะครับสำหรับในการ์ตูนอนิเมะนั่นเองนะครับรอก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เท่นะใช้ลูมการผ่าตัดคนนั่นเองและไม่ตายด้วยผ่าครึ่งก็ไม่ตายอ่ะต่อไปจะเป็นตัวละครในเกมนี้แล้วนะครับที่เขาให้มาจากตอนแรกไม่ได้ให้มานี่ก็คือใครนั่นเองนะครับและใครอ่ะใช่ไหม <laughs> มุกนี้เล่นอีกแล้วตั้งแต่เล่นเนื้อเรื่องนี่ก็ยังเล่นไม่หยุดใครนั่นเองเป็นตัวร้ายลองร้ายเขาเรียกว่าลองร้ายที่ถูกหลอกใช้ในเกมนี้นั่นเองนะครับตัวละครตัวร้ายนั่นเองนะครับในเกมโอเคแล้วต่อไปเป็นการีน่านะครับกาลีน่าชื่อกาลีน่าโอ้โหใช่หรือเปล่าวะกาลีน่านี่เว็บเกมกาลีน่าก็เป็นเขาเรียกว่ามือขวานะครับของใครนั่นเองนะครับที่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดนั่นเองนะครับผู้หญิงเซ็กซี่ตัวเขียวนี่มันกาลีน่าคล้ายๆกามูล่าเหมือนกันเนี่ยมาจากดาวเดียวกันต่อไปตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับนั่นคือโพมิซิอุสนั่นเองเป็นตัวร้ายในเกมนี้เลยนะครับในเกม Jump Force เนื้อเรื่อง Jump Force ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับไปดูได้เลยนะครับจากช่องผมนะครับ มี part 1ถึง part 12 เลยนะครับ part ไทยไว้ด้วยถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้นะครับโพซิอุสนี่ก็เป็นผู้ วงการทั้งหมดเลยนะครับในการหลอกทุกคนให้เข้ามารวมตัวกันเพื่อที่จะจัดการทีเดียวนะครับโพมิซิอุสเป็นตัวร้ายของในเกมนี้นั่นเองนะครับเอามานี้ครับนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดในเกมนี้นะครับถ้าผิดพลาดอะไรประการใดขออภัยด้วยนะครับไม่แน่ใจอะว่าตัวละครทั้งหมดมีกี่ตัวเดี๋ยวลองมานับกันไหมอาโกคูก็ไม่ใช่โกคูดราก้อนบอลซัดก็6และลูวันพีซเมื่อกี้ผมไปนับมาแล้วตัวละครทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด52ตัวนั่นเองนะครับถ้ารวมตัวละครเราด้วยสร้างขึ้นมาเองก็จะเป็น53ตัวนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นตัวละครธรรมดาเนี่ย52ตัวด้วยกันนะครับถือว่าโคตรเยอะเลยนะเกมที่ให้เราเลือกตัวละครได้เยอะมากนะครับพอๆกับนารูโตะชิปปุเดนอัลติเมทนินจาเลยนะครับเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีหลายรูปแบบให้เลือกด้วยนะครับไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเขาจะลง DLC เพิ่มหรือไม่นะครับอันนี้ต้องรอติดตามทางบันไดก็เลยว่าจะผลิตมาเพิ่มหรือเปล่าสำหรับ DLC ของเกม Jump Force นะครับอันนี้ต้องตามข่าวสารนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ